ภาษาที่นี่ครับ
โอ้ ตรงนี้อยากฟังล
โอ้
พูดนิดหน่อยได้ไหม
อะไรนะครับพูดให้ฟังเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคก็สมมติพูดว่า how are you คุณเป็นยังไงบ้างก็ Hur mår du Hur mår du
Who who more who
Hur du
more do
du อ่าแปลว่าคุณ
How are you?
how are you yes
I'm fine, thank you. How do you say that?
อ่าถ้าโอเค I'm fine ก็ jag
ยก
jag jag är bra
อะไร ปลา
Jag är bra <laughs> แปลว่า I'm good
I'm fine.
ลุงโลด อ่าโมนาเล่น TikTok มานานหรือยังครับ
40 วัน
ฮะ40 วัน
ใช่ขอโทษนะโหลแบบหนึ่ง Apple อยู่น่ารักเหมือนกัน โอเค <laughs> โมนาเรียน
อะไรนะครับ
โมนาถามเธอชอบหรือเปล่า
<laughs>
เธอชื่ออะไรเนี่ยโมนาอยากลืมแล้ว
อ่าชื่อโอลาฟครับโอลาฟ
โอลา
ลาฟ
คุณ
ลาฟ for ตัว F โอลาฟ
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 คุณโอลาฟพูดโมนาสวยแล้วก็โมนาถามชอบไหม
yes
แล้วก็โอลาฟ
ชอบชอบครับสวยสวย
อยากเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าโมนาจะติดตามเธอถ้าอยากเป็นเพื่อนกัน
อ๋อได้ครับผมก็จะติดตาม <laughs> ไม่เขินนะ
เขินเนาะ
เขินเขิน
ปกติคุณโอลาฟไปออกกำลังกายทำอะไร โมนาอยากรู้ เพิ่ม ตัวอย่างเช่นปกติผู้ชายทำอย่างนี้ทำ
เพิ่ม
shoulder ทำ back
อ่า shoulder แล้วก็ chest แล้วก็ leg ขาก็คือเล่นเล่น full body ครับ full body
full body weight training เหรอ
yes ใช่ครับ
ปกติคุณโอลาฟทำ ดามเพื่องหรือเปล่า
ดำเครื่องคืออะไรอ่ะ
ดามเพื่องดังดามเพื่องคือ push up
อ๋อ push up push up yes yes
เอาทำกี่ครั้งปกติ
ทำสี่ทำสี่เซตทำหนึ่ง ทำสี่เซตเซตหนึ่ง10 ครั้งไอ้ push up push up โอเค10 ครั้ง
push up 10
10 ครั้งบ้าง10อ๋อไม่ไม่ push up push up ประมาณ30 ถึง 40 ครั้งครับต่อครั้ง อ่าฮะ
อยาก PK อีกครั้งไหม
ได้ได้
เด็ก
ได้ครับอีกครั้งหนึ่งก็ได้
PK มี punishment นะ
เอ้า punishment คืออะไรอ่ะ ทุกคนเอารับแพ้
ถ้า
คน
เพราะฉะนั้นโมนาก็ชอบออกกำลังกายค่ะ
แล้วโมนาจะให้เราทำอะไร
ถ้าแพ้ทำดำเพื่อ ครึ่ง20ครั้งได้ค่ะ เพราะฉะนั้น
ได้ได้เลย
คุณ
ได้
ปกติทำ40ครั้งแต่โมนา worry เธอเหนื่อยก็เลย20ครั้งถ้าโมนาแพ้โมนาก็ 20
40 ก็ได้
จริงเหรอ
40 ก็ได้
โอเคโอเคโอเค
ได้ แต่โมนาไม่ต้องทำโมนาไม่ต้องทำ
โอเค
ถ้าโมนาแพ้โมนาต้องร้องเพลงเพราะว่ามีคนบอกว่าโมนาร้องเพลงเพราะ
ได้ Oh my god ใจดีมากเลยได้ค่ะได้ค่ะ
ถ้าโมนาแพ้โมนาต้องร้องเพลง
ได้ ปกติไลฟ์ เมื่อไหร่
ปกติผมจะไลฟ์ ประมาณเวลานี้แหละครับเวลาประมาณเนี้ย
ทุกวันเนาะ
เกือบทุกวันครับเกือบ five or six per week
โอเค
five per six per week yes
แล้วก็
แล้วปกติ อือฮึอะไรนะครับ อ๋อโอเค thank you ปกติอยู่ไทยหรืออยู่สวีเดนเหรอครับพูดผิด <laughs> อยู่ไทยหรืออยู่จีน <laughs> อยู่ไทยหรืออยู่จีน
สวยจังเลย อยู่ที่ใจของเธอค่ะ
โอ้ย ทุกคนแป๊บนึงนะถ้าทุกคนอยากฟังโมนาร้องเพลงต้องส่งของขวัญให้โอลาฟ
Family รู้โมนาชอบอะไรใช่ไหมพี่สาวน้องสาวตัวนี้สู้ๆนะ Let me see a man power. A strong.
เอางี้ถ้าสมมติโอลาฟชนะโมนา แล้วถ้าโมนาร้องเพลงได้พอโอลาฟจะวิดพื้นด้วย
Oh my god! Crazy Daisy! Daisy อยากดูเหรอ Daisy คิดเหมือนกัน Daisy
โอ้ยแต่โอลาฟแพ้โอลาฟก็ต้องวิดพื้นโอลาฟอดฟังโมนาร้องเพลง
คิดเหมือนกัน <laughs> มัน Daisy baby คิดเหมือนกันเลย
คน โอลาฟขออนุญาตคุยกับคนที่อยู่ในห้องโมนาคุณไม่อยากฟังโมนาร้องเพลงหรอ
Family อยากฟังแต่ Family มีหลายหลายพี่สาวน้องสาวก็ชอบ <laughs> ถูผู้ชาย
อ๋อ จริงเหรอ
<laughs> I know my family.
ปกติคนที่เป็น Family อยู่นี่เป็นคนไทยหรือเป็นคนจีนเหรอครับ
99%คนไทยก็เลยเวลาโมนาไลฟ์ทั้งหมดพูดภาษาไทยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ว้าว
ว้าว
เก่งมากเลยอะครับ5 เดือน5 เดือนแต่พูดได้ขนาดเนี้ยภาษาไทยไม่ยากหรอ
ยากแต่
ยากไหม
ยากเพราะฉะนั้นเขียนก็ยากมากๆเลยเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันจริงเลยมี circle เยอะๆรู้ไหมเขียนภาษาไทย
อืมอืมอืม
แต่โมนา เวลาเรียนเรียนจริงจังมากๆทุกวันเรียน8 ชั่วโมง9 ชั่วโมง
โอ
ด้วยใช่เพราะฉะนั้นโมนาเคยเรียนภาษาอังกฤษโมนารู้ทั้งหมดแค่คือ
้
จำได้vocabulary กับพยายามใช่ก็เลยโมนารู้สึก
อ่า
ใช้เวลาเยอะๆแต่นิดหน่อยเวลาlike short time but you do it every day and you will do it good. It's because it's language you need to practice พยายาม
อื ม Yes.
ใช่ค่ะ
Why you start learning Thai language ทำไมถึงต้องเรียนภาษาไทยล่ะครับ
เพราะฉะนั้นกงอาศัยอยู่ที่นี่โมนามา ที่ไปท่องเที่ยวที่ประเทศ4 ครั้ง5 ครั้งแล้วแล้วก็ทำคนไทยใจดีกับโมนา
อ๋อ
แล้วก็โมนาอยากอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศ
อ๋อ
ตัวนี้ ประเทศไทยกับประเทศจีนก็ใกล้ๆแล้วก็คุณก็ทำใจดี โมนาชอบวัฒนธรรมที่นี่ก็เลยเรียน
อุ๊ย อย่างนี้ชอบอาหารไทยอะไรครับ
ชอบผัดไทย3 เดือนแล้วแล้วก็กินทุกวันก็รู้สึกเหนื่อยใช่จริงๆกินทุกวันเลยแล้วก็ที่สองชอบ
ชอบสั่ง
ผัดส้มตำไข่เค็ม ก็กิน3 เดือน
โอเค
ก็รู้สึกเหนื่อยแล้วตัวนี้ชอบ
ถูก
คอหมูย่าง
คอหมูย่าง โอเค วลาแพ้วลาแพ้
ไอ้สิ พร้อมหรือเปล่า
วลาต้องหาที่
รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งพร้อมนิดหน่อยเดซี่
วลาหาที่ก่อน
baby พร้อมหรือเปล่าพีพี baby ตัวนี้มาดูเนี่ย <laughs> คือ so handsome and ทำ push up for ทั้งหมด family and my sister, my brother. Oh my god, yeah, let's do it. มา
มี I'm at gym ผมอยู่ยิม
<laughs> ยิ้ม
อ่ะ yes, I'm here at gym ยิม
In fitness
like
อยู่ที่ fitness
yes, fitness
อ๋อได้ได้ได้ค่ะค่ะ
ใช่อยู่ที่ fitness
เวลาทำโมนาให้ music นิดหน่อยนะ โอเค
อืม
เชิญค่ะเชิญค่ะ
จะถึงไหมเนี่ย40 ที อันนี้เห็น หนึ่ง
สี่
สี่ ห้า
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11โอ้ strong มากเลย12 13 14 15 17ไม่อยู่เลยพักผ่อนยิ้มหน่อยก็ได้ค่ะ
กี่ทีแล้วอะ How many I do this
ไม่รู้แต่ประมาณ20
ทำ
20 20 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 38 39 39 39 39 39. That's it, you finished. Oh my god. Everyone. ปรบมือ ปรบมือให้คุณเหรอ จริงๆ So strong, no stop.
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไปคุณล้างหนึ่งต่อไม้ให้คุณเหรอทั้งหมด
โอ้ย
family. Oh, no stop.
ขอบคุณ
What the
ขอบคุณครับ
เก่งมาก strong.
อยาก ก็ อยากฟังโมนาร้องเพลงจังเลยครับ
ปกติโมนาไม่ลงเพลงเวลาโมนาชนะแต่ตอนนี้คนหล่ออย่างนี้ strong อย่างนี้โมนาลงเพลงให้ฟังนิดหน่อยค่ะฟรีนะ ปกติโมนาลงเพลง800
ขอบคุณครับ
บาทนะ อยากฟังอะไรภาษาจีนภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแต่ภาษาไทยแค่ ลงนิดหน่อยไม่เก่ง
เอา
หนึ่ง
เอาเพลง
คนหล่อ
เอาเพลงที่โมนาชอบที่สุด
ไม่มีชอบที่สุดแต่ตัวนี้ลงเพลงให้ฟังเธอคือไม่บอกเธอนะ โมนาไม่เคยลงเพลงอันนี้ให้ผู้ชายเลยตัวนี้
โอเค โอเค
วันนี้ลงเพลงพิเศษพิเศษให้เธอ รอแป๊บหนึ่งนะโมนาหา
ไปทำหัวใจอยากจะบอกเธอแต่แล้วก็รู้ความในใจ แต่บอกตรงนี้ไม่รู้จะแล้วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดฉันไร ถ้าบอกเขานั้นแล้วเธอก็ไม่ว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เคงจะเดินหนีไป ถ้าเพียงเธอได้มาอยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงได้เคยอยู่ไม่ไกล จะชมความรักเธอไว้ในหัวใจ ไม่เพียงไหนเธอจะอยู่ปลอดภัย
ซึ่งนะ โมนาไม่เคยลงเพลงอันนี้ให้ใคร
เพราะมาก
แค่ให้เธอนะ
โอ้ยขอบคุณครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรับร้องเพลงให้โมนาฟังด้วย
จริงเหรอ
โอเคไหมโอเคไหม
ตัวนี้
ใช่ตอนนี้แต่ไม่มีทำนองนะ
โอเค โอ้
โอเคไหม
ได้
เอารับร้องไม่พอนะแต่ว่าโอลาฟจะพยายาม
ไม่โมนาอยากฟัง Family ถ่ายวิดีโอให้โมนานะเพราะฉะนั้นโมนาอยากมี memory กับเขา
โอเค เฮ้ยเขินนะ โอเค โอเค one two three
Two, three.
สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเรื่องลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร ลาไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดี อยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบ รั้วขอบกำแพงสร้างมา ตึกระฟ้าคอยบังเราอยู่ แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก <laughs> เขิน
Oh my god, I love him.
ได้ไหม ไม่ว่าชีวิต คุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหาใครคนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
Oh my god, I love it. I wanna cry.
ในวันที่เธอหายใจ รอวันนั้นวันที่
You make me wanna cry.
วันนี้เธอคิดว่าฉันนั้น
Stop being that cute.
และเธอพร้อมจะฟังความ
ทำไมโมนาร้องไห้เนี่ย
ว่ารักให้เธอได้ยินใกล้
I like it.
บอกว่ารัก
Thank you, everyone ปรบมือให้เขา Everyone ปรบมือ I like it. My family say the music คือ we found each other. It's so sweet.
Yes.
So when you sing the song, I feel you so sincere. Oh my god.
<laughs>
ขอบคุณมากมากโมนาชอบมากเลย
Thank you.
I like it.
ได้ครับ ขอบคุณมอน่าเหมือนกัน แล้วก็สู้ๆนะ ภาษาไทยไม่ยากสู้ๆมอน่าทำได้
ขอบคุณมากมากเลยคุณ gentleman มากมากน่ารักมากมากยินดีที่ได้รู้จักนะ
ขอบ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันครับ ไว้ไลฟ์กันใหม่นะครับ บ๊ายบายนะ
ขอบคุณขอบคุณที่เพลงนี้เก่งมากมากนะ
บ๊ายบายครับ
สู้ๆนะ
ขอบคุณมากเลยนะ บ๊ายบาย
But Oh my god, it's so sweet. Make me wanna cry.
ในวันที่เธอหายใจ รอวันนั้นวันที่ฉัน
I just having fun and he's so cute.
เธอคิดว่าฉันนั้น
I'll teach you.
และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆบอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่
โมนาแป๊ะแป๊ะโมนาแค่อย่าทำสนุกสนุกแต่เวลาเขาร้องเพลงเขาจริงจังมาก very gentleman. เออทำไมโมนาชอบประเทศไทยเนี่ย จริงๆคนไทย นิสัยดีอย่างนี้เนี่ย